สวัสดีค่ะ มีคนถามครูบี่บี๋ว่าเวลาไปเจอป้ายจอดรถในประเทศสวีเดนนะคะ แล้วมันมีสัญลักษณ์เป็นเหมือนว่าเป็นตัว P หรือตัว P นะคะ กับ ลักษณะนี้เลยนะคะ มันคืออะไร ครูบี่บี๋จะบอกว่าเวลาคุณไปเจอป้ายนะคะ ที่มันมีลักษณะนี้แปลว่าคุณปรับเวลาว่าคุณจอดตอนกี่โมงเลื่อนได้แล้วคุณก็เลื่อนไปว่าคุณเริ่มจอดตอนกี่โมง เพราะว่าบางที่มันจะบอกว่าให้จอดแค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้น โดยใช้ป้ายนี้วาง หรือสองชั่วโมงเท่านั้น โดยใช้ป้ายนี้วางโดยที่ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ ทีนี้คุณก็ต้องเลื่อนไปว่าสมมุติว่าตอนนี้คือกี่โมงนะคะ คุณก็เลื่อนเวลาไปสมมติอ๋อมันมีเลื่อนตรงนี้นะคะ นี่เห็นไหมคะ สมมุติว่าครูบี่บี๋จอดตอน สิบโมงเช้า และสมมติเขาบอกสองชั่วโมง แล้วเสร็จแล้วพอเซตปุ๊บ เราก็ไปวางอยู่ที่หน้ารถ เพราะฉะนั้นเวลาคนที่เขามาตรวจว่าการจอดรถยังไงเนี่ยเขาก็จะเห็นว่าหน้ารถคุณคุณจอดตั้งแต่กี่โมงนะคะ อันนี้สำคัญนะคะ เพราะว่าครูบีจะบอกว่าบางที่มันมีป้ายจอดรถ แล้วมันให้ใช้อันนี้เราไม่ได้ใช้อันนี้ เราเหมือนว่าเราจะไปหาที่จ่ายตังอะไรเงี้ย มันก็จะไม่มีนะคะ แล้วพอเราไม่ได้มีอย่างนี้วาง ปรากฏว่ากลับมาถึงรถโดนปรับค่ะ ครูบีเคยโดนปรับมาแล้วบางเมืองนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีรถหรือจะทำใบขับขี่ กรุณาซื้อแบบนี้ไว้ก็แล้วกันนะคะ ก็มีขายนะคะที่ตามบินเทนมาหรือหลายที่ค่ะที่เขามีขายลองดูกันแล้วกันนะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็ฝากกดติดตามเพจครูบี่บี๋ Bibbi in Sweden นะคะ ครูบีจะเอาความรู้ดีๆ รอบตัวมาบอกนะคะ โดยเฉพาะช่วงหน้าร้อนเนี่ยมีหลายเรื่องเยอะแยะมากมายเลยที่เราจะสามารถมาสอดแทรกได้ขณะที่เราเรียนรู้ภาษาสวีเดนไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ Ha en bra dag. Hej hej.